โอเค
สวัสดีครับ ที่นี่ภูทับเบิกนะครับวันนี้ อากาศหนาวมากนะครับ วันนี้วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ จากที่ฝนตกมา สอง วันนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ด้านหลังผมนี้นะครับ เป็น ทางโน้นเลยนะครับ ที่เห็นขาวๆเมฆหมอกเมฆขาวๆเป็นหมู่บ้านภูทับเบิกนะครับ แล้วก็มีวัดป่าภูทับเบิกนะครับอยู่ตรงโน้นนะด้านหลังนี้ก็เป็นร้านค้าแล้วก็ มีจุดชมวิวนะครับ ตอนนี้นะที่ตรงนี้นะครับตรงต้นไม้แห้งๆต้นนั้นนะครับ เป็นต้นพญาเสือโคร่งนะครับ ช่วงนี้ลมแรงนะครับ แล้วก็ ใบจะร่วงหมดนะครับ เหลือแต่กิ่งก้านนะครับ ซึ่งมีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาก็จะชอบมาถ่ายรูปตรงนี้นะครับ คู่กับต้นไม้ต้นนี้นะครับ ด้านล่างนะครับที่เป็นขาวๆนะครับ เป็นแอ่งกระทะนะครับ เป็นหมู่บ้าน แล้วก็เห็นอำเภอหล่มสักหล่มเก่านะครับ จุดนี้ถ้ามีทะเลหมอกนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นไฮไลท์ของภูทับเบิกนะครับสำหรับคนที่อยากมาดูทะเลหมอก แต่ว่าวันนี้ ลมแรงนะครับ เมฆหมอกก็จะฟุ้งๆหน่อยนะครับ มองไม่ค่อยเห็น สถานที่ต่างๆครับ ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็น หอนาฬิกา จุดชมวิวหอดูดาวนะครับพูดผิดครับไม่ใช่หอนาฬิกา เป็นหอดูดาวกับ ที่วัดอุณหภูมินะครับ แต่ว่าวันนี้ ไอ้ไฟวัดอุณหภูมิหายไปนะครับ เนื่องจากว่าได้ข่าวมาแว่วๆว่าไม่รู้ว่าเสียหรือว่าโดนขโมยนะครับ ยังไม่ได้มีการมาซ่อมนะครับ ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่ก็เป็นลานกางเต็นท์วิสาหกิจชุมชนนะครับ ที่มากางเต็นท์ ตรงนี้นะครับ เช้าๆก็จะดูทะเลหมอก วันนี้อากาศดีมากนะครับ หนาวสุดๆนะครับ ใครที่ ไม่ได้ขึ้นมานะครับ ก็ลองขึ้นมาดูนะครับ ช่วงนี้ก็นักท่องเที่ยวก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับ การก่อสร้างก็ยังคึกคักอยู่นะครับ แม้จะมีข่าวการรื้อถอนบ้างนะครับ แต่ว่า ก็ยังเรื่อยๆครับ ถ้าเปิดก็ยังอากาศดีเสมอๆครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ